วิธีปรับแสงของหน้าปัด PEUGEOT 3008 หรือ 5008 นะครับ ก็อย่างแรกเลย ตัวก้านตัวนี้ครับ มันจะมีโหมดแสง2โหมด จะมีกลางวันกับกลางคืน ครับ ปกติแล้วมันจะเป็นอยู่ที่ตัว auto ตัวนี้ อย่างกลางวันตอนนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้ากลางคืนเนี่ยปกติแล้วไฟมันจะ dim ลง นะครับ <coughs> ซึ่งอันนี้จะแล้วแต่การ setting ของเรา นะครับ การ setting ก็สามารถทำได้ด้วยการเข้าไปที่ปุ่มนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปที่ option นะครับ Screen Configuration นะครับผม ไปที่ Brightness ครับผม ทีนี้เนี่ย อย่างอันเนี้ยจะเป็นของโหมดกลางวันนะครับ จะสามารถตั้งได้ความสว่างของเขา ถ้าเราจะเปลี่ยนโหมดตัวนี้ให้เป็นโหมดของตอนกลางคืนนะครับ เราบิดตัวนี้ครับ เปิดขึ้นมาก่อน เห็นไหมครับ สกรีนจะเปลี่ยนไปนะครับ แล้วเราก็ลดแสงตัวนี้ลงมา กดที่ตัวของมันเองให้มันเป็นวงกลมใหญ่อย่างนี้ หรือกดที่ตัวนี้ ก็ได้นะครับ มันจะเป็น step ของมันอยู่แล้ว แค่นี้ครับผม วิธีการใช้งาน แล้วก็กดโอเคนะครับ เท่านี้เวลาเราเปิดไฟเนี่ย มันก็จะหรี่ลงนิดนึง ครับ แต่ก็แล้วแต่เราตั้งนะครับ ว่าจะตั้งแบบไหน